ช็อกวงการเพลงใบขวัญรัชญาเสียชีวิตกระทันหัน วันที่ 16 มกราคม 2566 เฟซบุ๊กณัฐสันทิต กิติกวางทองได้โพสต์ภาพของนักร้องสาวใบขวัญรัชญายอดแก้ว เจ้าของเพลงดังจะจีบแล้วนะ และผู้บริหารค่ายเพลง B Entertainment Beat ที่เป็นภาพขาวดำพร้อมข้อความแจ้งว่า ผมไม่รู้จะเริ่มต้นพิมพ์ยังไงดี ผมมีข่าวร้ายที่จะแจ้งให้ทุกคนทราบครับ ตอนนี้เฟิร์นเสียชีวิตแล้วนะครับสำหรับรายละเอียดงานอยู่ด้านล่างนี้นะครับ ขออนุญาตยังไม่ตอบหรือรับสายใดๆ ตอนนี้ยังไม่พร้อมจริงๆครับ สถานที่จัดพิธีสวดอภิธรรมและฌาปนกิจ วัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารบางเขน ศาลาจิรวัฒน์รัชนิบูรณ์ เวลาพิธีรดน้ำ 16 นาฬิกาวันที่ 16 มกราคม 2023 พิธีสวดอภิธรรมคืนแรก 17 นาฬิกา 30 นาที พิธีสวดอภิธรรมคืนที่ 2 เป็นต้นไป 18 นาฬิกา 30 นาที พิธีฌาปนกิจในวันเสาร์ที่ 21 มกราคมเวลา 13 นาฬิกา หลังโพสต์ไปได้ไม่นานค่ะ ก็มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความเสียใจในครั้งนี้เป็นจำนวนมาก ทั้งนี้ทางทีมข่าว wernews ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณใบขวัญรัชญาด้วยนะคะ